สวัสดีครับ ผมเนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้อยู่ในรถ Full Size Sedan เป็นตัวท็อปสุดนะครับ เป็น Mercedes-Benz S-Class S350D นะครับ ปี 2012 ตัวนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับคำว่า Minor Change แล้วความหมายของผมคือ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ มีไฟนะครับ แล้วก็ option เพิ่มจากตัวเดิม เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูภายนอกอีกที แต่หนึ่งอย่างที่คนส่วนใหญ่ชอบถามผมว่า S-Class เนี่ยณตอนนี้น่าใช้ไหม ผมบอกว่าตอนนี้น่าใช้มากนะครับ ตัวนี้เป็น Generation ที่ 4 นะครับ มีมาตั้งแต่ปี 06 ถึงประมาณ 2013 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวก่อนเปลี่ยนโฉมคำว่าน่าใช้ความหมายมันคือ เป็นรถที่ option เยอะมากนะครับ มือหนึ่งประมาณถ้าดีเซลประมาณ 7 ล้านกว่าบาทนะครับ แต่วันนี้คุณซื้อได้ในราคาล้านกว่าบาทล้านกลางๆเท่านั้นนะครับ รอดูจบคลิปนะครับ เราจะมีราคา shock price ให้ดูนะครับ แต่ความรู้สึกที่ผมอยากให้ทุกคนนั่งเหมือนผมคือตอนนี้ผมเป็นคนขับไม่ใช่เป็นคนนั่ง แต่ผมรู้สึกได้ถึงความนิ่มนวลของรถนะครับ นิ่มนวลยังไง คือ S-Class นะครับ เป็นรถที่ถ้าพูดถึงความสะดวกสบายเนี่ย option จะค่อนข้างเยอะ แล้วการขับเคลื่อนจะค่อนข้างดี โดยเฉพาะคันนี้นะครับ คันนี้เป็นรถศูนย์ไมล์80,000 กว่านะครับ ไมล์88,000 เท่านั้น แล้วก็เป็นรถ top option ของรุ่น อย่างที่ 2 พอเป็นเครื่องดีเซลเนี่ย คนหาดีเซลค่อนข้างเยอะ เพราะมันประหยัดน้ำมันนะครับ ประหยัดจริงๆนะ แต่เดี๋ยวผมจะลองอีกหนึ่งอย่างให้ดูก็คือ แล้วอัตราเร่งของมันเนี่ย จะ body ใหญ่ขนาดนี้ด้วยเครื่องดีเซล 3,000 เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู แต่หนึ่งอย่างที่ผมรู้สึกอย่างหนึ่งคือ ถ้าผมเป็นคนนั่งนะ ต่อให้เมื่อกี้ขึ้นลูกระนาดนะครับ ผมยังไม่รู้สึกเลยว่า ไม่รู้สึกมากถึงความสะเทือนนะครับ ดูแรงที่ผมเหยียบนะ โอ้ใช้ได้เลยนะ โอ้ระบบเบรกก็ดีมากนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าแล้วรถคันนี้จริงๆ option แล้วสภาพและความสะดวกสบายเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันครับ มาดูสเปคภายนอกของ Mercedes-Benz S-Class S350 CDI นะครับ เป็นออปชั่นท็อปสุด เป็นรถศูนย์ประเทศไทยนะครับ โอเค มาดูสเปคกันก่อนนะครับ Mercedes-Benz S-Class ตัวนี้มีเข้ามาตั้งแต่ปี 2006 ถึงมา 13 ตัวมันจะมี 2 ตัวเนะก่อน Minor Change กับไม่ Minor Change นะครับ Minor Change จะประมาณปี 2010 ถึง2011 เนี่ยผมจำไม่ผิดนะคำว่า Minor Change เนี่ย body ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ ต่างกันที่ไฟนะครับ แล้วก็ออปชันนะ อย่างเช่นไฟอย่างแรกนะครับ ตัวนี้จะมีไฟขอบเส้นอย่างนี้นะครับ นะ แล้วก็อย่างที่ 2 ไฟจะเป็นไฟ LED ยาวแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น minor change เนาะ แต่ถ้าไม่ minor change เนี่ยจะเป็นไฟกลมๆนะครับ เป็นไฟตัดหมอก ตัวนี้จะเป็นเครื่องดีเซล V6 นะครับ 3.0 ลิตร ให้แรงม้าประมาณ 211 แรงม้า กับเกียร์ 7 สปีด อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันผมจำไม่ได้แต่ประหยัดระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าซื้อ S-Class ผมว่าอย่าซีเรียสเรื่องประหยัดน้ำมันเลยเนาะ ถ้าคุณซื้อรถระดับ Luxury ที่เป็น full size แบบนี้ นึกถึงความสบายดีกว่า กระจังจะมีความเขาเรียกว่าอาจจะไม่สปอร์ตมากนะครับ แต่มีความหรูหรา มีการเดินคิ้วโครเมียมมา ตัวยางเป็น 255 45 R20 เป็นยางมิชลินนะครับ เน้นความสบาย ช่วงล่างจะเป็น Airmatic นะครับ ทั้งคันเนาะ ตัวนี้เขียนแบบ Blue Efficiency นะครับ ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ตรงนี้เป็นหลังคาซันรูฟ นะครับ ออปชันจะค่อนข้างเยอะ ตัวนี้นะครับ เป็น long wheelbase ตัวช่วงนี้จะยาวมาก อีกออปชันหนึ่งที่ทุกคนไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือประตูดูด เนี่ยดูนะครับ ประตูดูดทั้ง 4 บานเลย ดูดหมดเลยนะครับ อาจจะต้องปิดเข้าไปนะนิดนึงนะมันดูดหมดเลย มาดูฝั่งท้ายนะครับ ก็จะเขียนเป็น S350 CDI นะครับ แล้วก็จะมีท่อคู่ชุดจากโรงงานมา มาดูภายในดีกว่า ภายในฝั่งขวาจะเป็นที่ชาร์จนะครับ 12 โวลต์เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นยางนะครับ ยางดีมากนะครับ สภาพทุกอย่างใหม่ ชิ้นทุกชิ้นนี่ชิ้นเดิมหมดเลยนะครับ ใครต้องการหารถเดิมๆเนี่ย ผมแนะนำคันนี้เลย ไปดูข้างในดีกว่าครับ พอรถคันนี้ออปชั่นภายในเยอะมาก สตาร์ทรถนะครับ มาดูภายในก่อนนะครับ ภายในอย่างแรกนะครับ มาดูที่พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยจะเป็น multifunction ปรับ ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ปรับอย่าง smooth เลย ตัวนี้ top option option จะเยอะที่สุดนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction ปรับฝั่งมุมนี้จะปรับฝั่งนี้นะครับ โอเค เอามาดูทีละอย่างแล้วกัน ตัวนี้จะเป็นตัวการปรับฟังก์ชันจากตรงกลางนะครับ ตรงกลางที่เห็นเนี่ยเป็นจอ LCD นะครับ ไม่ได้เป็นเรือนไมล์นะณรุ่นนั้นเป็นจอแล้วนะครับ เรามี2 control 2จอเนาะตัวนี้มีอะไรได้บ้างนะครับ control พวก consumption นะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าถ้ามี Navigator จะบอกทิศทางการขับเพลง นะอันจะมี ESP นะครับ Attention Assist ตัวนี้บางอย่างจะถูกอัปเดตจากตัวเดิมนะครับก่อนที่ตัวเป็นก่อน Minor Change เนาะ อันนี้ ESP นะครับ ปรับ โอเค Assist ต่างๆนะครับ Next Service อันนี้ก็จะเป็น Daytime Driving Light นะครับ Intelligent Light System ตัวนี้จะเป็นตัว ไฟใหม่แล้วนะครับ ถ้า Minor Change จะมี Intelligent Light System เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเวลาคนขับมาเนี่ย ไฟมันจะหลบเลี่ยงนะครับ ไปให้ไฟหน้าไฟสูงเราเนี่ยไปเจอรถคันหน้า นะครับ โอเค มี Headlamp นะครับ มี Dip Headlamp Adaptive Main Beam Assistant มี Speedtronic นะครับ เป็น limit นะ โอเค มี Belt Adjust นะครับ ปรับระดับ ความสูงของ belt นะครับ โห option เยอะมากนะครับ Minor Change ก็จะปรับ option เพิ่มตรงนี้ โอเค ตามนี้เลยนะครับ มุมนี้ก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ นี้เป็นสั่งงานด้วยเสียง นะครับ
Please repeat.
โอเค มุมขวานะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวพิเศษนะครับลำโพงจะเป็น Harman Kardon นะอย่างที่ผมบอกอีกอย่างหนึ่งประตู S-Class กับ BM Series 7 นะครับ เวลาเปิดเนี่ย สังเกตนะครับ เปิดมันจะ fix ไว้อย่างนี้เลย
There are no voice tags stored in the address book.
นะครับ มันจะเปิดแล้วทิ้งไว้อย่างนี้เลย ตัวนี้เป็นเบาะเมม 3 ระดับนะครับ 1 2 3 แล้วตัวนี้ก็ จะเป็นปรับฝั่งนู้นนะครับสำหรับคนที่ต้องการปรับให้นั่งข้างหลังนะครับตรงนี้ก็จะปรับข้างหน้าขึ้นนะครับ โอเค ปรับตัวเบาะเนี่ยปรับครบหมดนะครับ ปรับที่รองนั่งตรงนี้ได้ด้วย สำหรับคนขายาวผมชอบนะครับเพราะผมเป็นคนขายาวมาก ตัวสูงด้วย นะครับ ล็อกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกปรับกระจก มองข้างกระจกข้างนะครับ ตัวเปิดฝาท้ายอยู่นี่นะครับตัวนี้เป็นตัวล็อกกระจกนะครับ โอเค มาดูตัวนี้จะเป็น Speed Limit นะครับ ตัวนี้จะมี Paddle Shift ที่คอด้วยนะครับ ตัวเกียร์จะอยู่ตรงนี้เนาะ อย่างที่ผมบอกเนาะ ลองเข้าไปดูวิธีการเข้าเกียร์ที่ผมเคยเข้าไว้นะครับนะอยู่ที่รู้ไว้ไม่มีใครบอก EP 3 นะครับ โอเค มาดูตรงกลางนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะสามารถ ปรับความสูงของรถได้ขึ้นลงได้นะครับ เพราะตัวนี้เป็น Airmatic นะครับ ถ้าปรับเนี่ย เนี่ยรถก็ vertical มันจะเขียนเลยครับว่า vehicle rising รถกำลังขึ้น นะครับ ปรับความสูงต่ำของรถได้ อันนี้นะครับจะปรับ Airmatic Sport ดูจากตรงนี้ได้นะครับ จะเขียนเลยว่า Airmatic Sport หรือจะเป็นโหมดธรรมดา ผมว่า Sport นะครับมันมากนะครับ อันนี้ Park Sensor เนาะ อันนี้คือความเข้มของแสงนะครับ ตัวจอเนี่ย option จะมีอย่างหนึ่งนะครับ จอเดียวกันเนี่ยถ้ามองสองฝั่งเนี่ย content ที่มองจะไม่เหมือนกัน ฝั่งนี้นะครับจะสามารถถ้าสมมุติเราเปิดวิดีโอได้เนื่องจากในนี้ไม่มีวิดีโอเนาะถ้าเปิดแผ่นซีดีนะครับ ฝั่งซ้ายมองไปฝั่งนี้จะเห็นเป็นหนังที่เราดูนะครับ แต่ฝั่งนี้จะเห็นเป็นจอเหมือนเดิมนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ โอเค option มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นรถศูนย์นะครับ จะมี navi จากโรงงานมานะครับ option นี้ค่อนข้างเยอะเนาะ นี่ map นะครับ map ต่างๆ Audio นะครับ เล่นอะไรได้บ้างนะครับ นี่เล่นได้หมดเลยนะครับ Disk Memory Card เนื่องจากตัวนี้ข้างหลังมีจอด้วยนะครับ สามารถปรับของข้างหลังได้ด้วยนะฮะ โทรศัพท์นะครับวิดีโอ นี่ปรับ option ต่างๆนะครับ lumbar ก็คือที่ดันหลังนะครับ ตามที่เขาพูดเลย ก็คือมันจะมีตัวดันหลังของเรานะครับ Interior นะครับ Ambient Light Solar มี Ambient Light นะครับ อยู่ 3 สี นะ ปรับได้ นะครับ โอเค Interior Lighting นะพวกนี้มีหมดเลยนะครับ ปรับได้หมดเลย พวกนี้ปรับได้หมดเลยนะครับ โอเค Split View นะครับ เนี่ยโหมด Split View นะครับ ถ้า off ก็คือซ้ายขวาจองได้เหมือนกัน แต่ถ้าเปิดเนี่ย ซ้ายกับขวาเนี่ย ถ้าคนขับรถจะมองไม่สามารถมองพวก DVD หรือคอนเทนต์ที่มองจากฝั่งนู้นได้นะครับSystem ต่างๆ โอเค นะครับ มาดูตรงกลางเนาะ ตรงกลางก็จริงๆจะเป็นสีไม้โอ๊กนะครับ ออกสีน้ำตาลนะครับ ตัดกับสีเบจก็สวยดี อันนี้ก็จะเป็นจอปรับต่างๆแล้ว อันนี้เป็นแอร์นะครับ auto อุณหภูมิขึ้นลงนะครับ พัดลม อันนี้คือ Max เนาะ อันนี้ปรับอุณหภูมิหมุนภายในนะครับ อันนี้ปิด อันนี้เหมือนกันเนาะ ตัวนี้เป็น option เป็น CD นะครับ มี SD ใส่ในนี้ SD card ใส่ในนี้ได้ด้วย ผมชอบอย่างหนึ่งนะพอเป็น S Class เนี่ยความนุ่ม ทุกอย่างมันจะค่อนข้างดีนะครับ เห็นไหมครับ เปิดแล้วมันจะรู้สึกเลยว่า เนี่ยครับ ความนุ่มสบายจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นตัวปรับวิทยุ ตัวนี้เป็นปรับตัว lumbar เนาะหมุนซ้ายหมุนขวาได้ที่นวด โอเค ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลาง ซึ่งผมว่ามันใช้ลำบากนิดนึง <laughs> สำหรับคนที่ไม่ชินนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นตัวปรับเกียร์นะครับ E คือ Eco Sport แล้วก็ Manual นะครับ ขึ้นหน้าจอตรงนี้บอกได้ ตัวนี้เป็นตัวปรับตัว เวลาขับถอยหลังเนี่ย มันจะมีตัวหัวที่บังหัวอยู่นะครับ อันนี้ม่านไฟฟ้า อันนี้เปิดปิด volume นะครับ อันนี้จะเป็นโทรศัพท์ เราสำหรับต่อได้นะครับ โอเค เปิด นี่นะครับ จริงๆมันเป็น option เสริมที่เอาไว้ ต่อโทรศัพท์ได้นะครับ เปิดได้สองฝั่งนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างหลังดีกว่า option ข้างหลังเป็นยังไงบ้างครับ มานั่งข้างหลังนะครับ ความรู้สึกแรกคือไม่อยากรีวิวแล้วนะครับ ข้างหลังสบายมาก ในไอเดียผมเนาะ ถ้านั่งข้างหลังเนาะ ความสบายเอาพื้นผิวสัมผัสผมชอบ S-Class มากกว่า ผมรู้สึกว่ามันสบายกว่า แต่ถ้าเอาความหรูหราและสปอร์ตผมให้ BM Series 7นะครับ แล้วแต่คนชอบ แต่อันนี้เนี่ย คุมสี mood and tone ผมว่าดูหรูหรานะครับ มีอะไรให้เราบ้างเนี่ย ปรับไฟฟ้าหมดนะครับ เบาะเต็มตัวนะครับ ปรับได้หมดเลย ปรับหัวได้หมดด้วย มีม่านไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าแต่ต้องกด 2 ทีเนาะ ถ้าปิดครั้งแรกจะเป็นการเปิดปิดกระจกนะครับ ถ้าลงทีหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นการปิดม่านข้างก่อนแล้วม่านหลัง ตรงนี้มีจอนะครับ ซึ่งสามารถเปิดจอแล้วก็ให้ทางข้างหน้าเนี่ยเปิด option ให้เราได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะนวดข้างหลังนะครับ อันนี้มีเลือกนวดได้เลยนะครับ จะเลือกนวดแบบไหน นะครับ เลือกตัวบีบรัดตรงนี้ เน้นความสบายแบบไหนแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็น Air 4 Zone นะครับ แอร์ข้างหลัง สามารถ ปรับได้นะครับ แล้วก็มีแอร์เสาฝั่งนี้ด้วยนะครับ ฝั่งนู้นสามารถปรับข้างหน้าได้อีกนะครับ ซึ่งก็สบายมากเหมือนกัน โอเค ไปสรุปดีกว่าว่า อ๋อ ลืมบอก คันนี้ไม่มีตู้เย็นนะครับ แต่มีช่องครับ ทุกคนชอบถามถึงตู้เย็นมากเลยนะครับ โอเค สุดท้ายเดี๋ยวไปสรุปดีกว่ารถคันนี้เหมาะกับใครครับ ผมรีวิวทั้งภายในภายนอกนะครับ แล้วก็สเปคของ Mercedes-Benz S-Class ให้ดูเรียบร้อยแล้วเนาะ รถคันนี้เหมาะกับใครนะครับ รถคันนี้เหมาะกับสำหรับคนที่ต้องการรถ Luxury นะครับ ที่เป็น Full Size Sedan นะครับ โดยเฉพาะ Series 7 หรือ S-Class ตัวนี้ได้อะไรเป็น S-Class ที่ไมล์แค่ 80,000 กว่านะครับ รถศูนย์ option สภาพดีมาก ผมบอกเลยว่าช่วงล่างดีๆมากนะครับ ภายในดีมากเลย ไมล์แค่ 80,000 กว่า และเป็นตัว Minor Change ด้วย วันนี้ทุกคนสามารถได้ Mercedes-Benz S-Class เนี่ย 350 CDI ประหยัดน้ำมันมาก ปี 2012 นะครับ ผมเคยตั้ง 1,690,000 บาทนะครับ วันนี้ราคาพิเศษเพียงแค่ 1,550,000 บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดนะครับ ลดไปเลยแสนกว่าบาทนะครับ ด่วนๆนะ ใครสนใจคันนี้ คอมเมนต์มาใต้คลิปหรือ add ไลน์ เดี๋ยวให้น้องทิ้งไลน์ค้างไว้เลยนะครับ @clickacar กับเบอร์โทรตามนี้ได้เลยนะครับ 0990966661 หรือถ้าคน add ไลน์ไม่ทันนะครับ กดหยุดไว้แล้วสแกน QR code ตามนี้ได้เลยครับ น้องขึ้นให้ดูแล้วนะครับ add ไลน์เราไม่ได้เลยนะครับ สุดท้ายก่อนไปนะครับ ฝากทุกคนช่วยโหวตผมนิดนึง ถ้าเทียบระหว่างล้านกว่าบาทเนี่ย S-Class ดีเซลกับ Series 7 ดีเซล 730 LD ทุกคนเลือกอะไร ใครเลือก S-Class กด 1 ใครเลือก BM Series 7 กด 2 นะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ